เขียนได้ไหมคะ เขียนได้เอามาดูอาคารหนึ่งนะคะอาคารหนึ่งของเราก็จะมีเสาธงนี่แหละเพื่อนๆปลายทางก็จะเห็นว่าเราทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้านะคะกิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆเข้าแถวเราก็จะเรียกบริเวณนี้แหละหน้าอาคารหนึ่งนะคะ นี่ก็ อาคารหนึ่งนะคะลูก นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะอาคารหนึ่งเราก็เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไปดูอาคารสองบ้าง อาคารสองอาคารรวมใจอาคารที่คุณครูอยู่ก็จะมีฝ่ายวิชาการนะคะเข้าประตูหนึ่งฝ่ายธุรการอีกประตูหนึ่งห้องประชุมของคุณครูก็จะอยู่ตึกนี้นะคะเราเรียกว่าอาคารบริหารหรืออาคารสองอาคารรวมใจ อาคารสามอาคารหลวงปู่โต๊ะนี่แหละอาคารที่หนูๆไปใช้บริการในเรื่องเป็นห้องเรียนใช่ไหมคะห้องเรียนของเราอยู่ชั้นไหนป.1 อยู่ชั้นไหนคะลูก ชั้นสองเอาเด็กๆก็เดินเลาะบันไดขึ้นไปชั้นสองห้อง 1/1 1/2 1/3 2/1 แล้วก็เป็นห้องพระใช่ไหมคะกลับลงมาข้างล่างก็เป็นห้องเรียน 2/2 2/3 ด้านริมก็เป็นห้องสวัสดิการเป็นห้อง พยาบาลนะคะ ต่อไปอาคารสี่ อาคารอนุบาลเด็กๆก็เคย ไปเรียนอยู่แล้วใช่ไหมหนูเคยไปเรียนตอนอยู่อนุบาลใช่ไหมลูก ใครไม่เคยมาเรียนที่นี่ไม่เรียนที่นี่ใช่ไหมลูกนักเรียนที่อื่นแล้วมาเรียนป.1 ใช่ไหมคะใครที่อยู่อนุบาลก็จะเคยเรียนอาคารสี่ชั้นล่างก็จะเป็นโรงอาหารนะคะนี่โรงอาหาร อาคารห้านี่แหละอาคารที่เรากำลังเรียนอยู่ชั้นสองนะคะนี่แหละชั้นสองที่เราเรียนอยู่บริเวณนี้ชั้นล่างก็จะมีห้องสมุดห้องสตูดิโอ7นี่ทางขึ้นนะคะทางขึ้นเนี่ยอาคาร5เขียนหมายเลข5ไว้ อาคารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจะอยู่ตรงทางเข้าติดกับซุ้มประตูของรปภ.นะคะเขียนไว้ว่ามูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนี่เป็นอาคารสำนักงานของฝ่ายพี่ฝ่ายเทคนิคนะคะฝ่ายช่างภาพฝ่ายช่างกล้อง นี่ก็แล้วก็มีห้องประชุมไว้รับ คณะมาดูงานอยู่ชั้นล่างมีห้องประชุมนะคะ อาคารปฏิบัติการเป็นที่พักของพี่เจ้าหน้าที่นะคะ เป็นอะไรคะเนี่ย สนามเด็กเล่นนะคะเมื่อกี้คุณครูไม่ได้พูดถึงสนามเด็กเล่นเมื่อกี้อยู่ตรงข้างหน้าอาคาร4นะคะใกล้ๆกับสนามหญ้า สนามเด็กเล่นหลายๆมุมที่คุณครูถ่ายมาเป็นของเล่นของเด็กๆทั้งอนุบาล และประถมนะคะสนามเด็กเล่นน้องอนุบาลตรงนี้แหละเมื่อกลางวันนี้เขาเตรียมทำกระบะทรายอยู่ตรงนี้แหละคุณครูเดินผ่านไปก็เลยหันไปมองโอ้ก็ทำให้น้องอนุบาลนี่น้องอนุบาลเล่นบริเวณนี้นะคะ แผนผังห้องเรียนช่วยให้เรารู้สิ่งต่างๆในห้องเรียนนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เช่นมีกระดานดำมีโต๊ะนักเรียนมีป้ายนิเทศมีตู้ใส่หนังสือมีชั้นวางรองเท้า คราวนี้คุณครูยกตัวอย่างแผนผังห้องเรียนนะคะ องค์ประกอบของโรงเรียนก็ที่1รูปร่างของพื้นที่เช่นเราจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแสดงอาณาเขต ติดต่อทิศเหนือทิศตะวันตกทิศใต้ทิศตะวันออกนะคะ มีพื้นที่โรงเรียนว่าพื้นที่เรากว้างยาวเท่าไหร่กี่ไร่นะคะบางโรงเรียนจะพื้นที่เยอะบางโรงเรียนพื้นที่น้อย ระยะทางจาก ทางเข้าประตูไปถึงบริเวณข้างในใช้ระยะทางกี่เมตร อาคาร1กับอาคาร2ห่างกันกี่เมตรนะคะอาคาร4กับอาคาร3ห่างกันกี่เมตรอย่างเงี้ยตัวอย่างนะคะ เราก็จะบอกประตูทางเข้าทางออก อันนี้ตัวอย่างนะคะอาคาร1ชั้นอาจจะมีห้องเรียนห้องทำงานห้องสมุดห้องเรียนแต่ละระดับชั้นห้องคอมพิวเตอร์ห้องพยาบาล นะคะ นี่ตัวอย่างนะคะแผนผังถือว่าเป็นอาคารเรียนหลังหนึ่ง แผนผังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจตำแหน่งของสถานที่ต่างๆในชุมชนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะนอกจากแผนผังโรงเรียนแล้วคุณครูให้เห็นแผนผังบ้านเห็นไหมบางบ้านเนี่ยนี่เป็นรูปก็เรียกว่าจำลองให้เห็นว่าทางเข้าประตูปั๊บก็มีโรงจอดรถได้2 คัน นะคะเข้าไปในบ้านแล้วก็จะมีห้องนอนห้องรับแขกห้องรับประทานอาหาร ห้องครัวห้องซักล้าง ห้องน้ำนะคะอันนี้คุณครูหาให้เด็กๆดูได้คร่าวๆนะคะการวาดพื้นที่แสดงสัญลักษณ์ต่างๆ เช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นะคะแผนผังชุมชน แผนผังชุมชนนี่เราก็จะเห็นว่าโอ้โหมีถนน มีอะไรอีกคะลูกมีลำคลองหรือแม่น้ำ มีอะไรอีก มีบ้านเรือนมีอาคารมีเรือกสวนไร่นามีภูเขา นะคะ มีโรงเรียน มีวัดนะคะมีตลาด มาดู วันนี้ให้เด็กๆนักเรียนวาดภาพแผนผังนะคะ วาดแผนผังโรงเรียนของตนเองหนึ่งภาพพร้อมเขียนข้อมูลแต่ละอาคารให้ถูกต้อง มาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างของโรงเรียนวังไกลกังวลบ้าง ตอนนี้ขึ้นของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ เด็กๆดูของตัวเองนะนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล ได้ใบกิจกรรมแล้วนะคะทั้งต้นทางและก็ปลายทางเด็กๆลองดูซิอาคารหนึ่งอยู่ตรงไหน เราเดินเข้าประตูมาอาคารหนึ่งอยู่ตรงไหนอาคารสองอยู่ตรงไหน เข้าประตูมานะคะอาคารใหญ่ๆนี่คุณครูเขียนไว้หมดแล้วมาถึงหน้าเสาธงอาคารหลังแรกนะคะหลังแรกเป็นอาคารอะไรคะเนี่ย อาคารอะไรคะ อาคารหนึ่งเด็กๆเติมเลขไปด้วยนะคะคุณครูให้เติมเลขลงไปด้วยนะคะอาคารหนึ่ง ถัดมาด้านขวามือนะคะทางทิศเหนือ อาคารอะไรคะลูก อาคารอะไรคะเนี่ยตรงนี้อาคารอะไร ตรงนี้อาคารอะไร อาคารสองเขียนหมายเลขสองอาคารลงไปนะคะ ถัดไปเป็นอาคารสามเป็นอาคารหลวงปู่โต๊ะที่เด็กๆเรียนอยู่ นะคะอาคารสาม แล้วก็ไปเรื่อยๆไปอาคารอะไรด้านหลังเนี่ยอาคารอะไรอาคารสี่ก็เขียนเลขสี่ลงไป เดินไปเรื่อยๆนะคะโรงครัว เลี้ยวกลับขึ้นมาเป็นอาคารอะไรคะ อาคารห้าเขียนเลขห้าไว้ นะคะ นี่เป็นบริเวณนี้ตีกรอบแล้วกำแพงแล้วนะคะกำแพงด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีรางรถไฟนะคะทางรถไฟใช่ไหม ถนนข้างหน้าเราก็เป็นถนนเพชรเกษม เอาเขียนเสร็จแล้วระบายสีด้วยนะคะระบายสีด้วย มาดูใบกิจกรรมของคุณครูบ้าง เอาของคุณครูบ้างนะคะ มาดูของคุณครูบ้างเด็กๆระบายสีได้ยังคะ แล้วเวลาใกล้หมดแล้วนะคะลูกมาดูตัวอย่างใบงานของคุณครูสักนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนหรือยังเอ่ย เขียนแล้วระบายสี มาดูตัวอย่างของคุณครูบ้างนะคะ เด็กๆระบายสียังคะลูก มาดูตัวอย่างของคุณครูบ้างอาคารหนึ่งอยู่ตรงไหน อาคารสองอยู่ตรงไหนนะคะ มาดูของเด็กๆระบายสีหรือยังนะคะ ขยับมาอีกข้างล่างนะคะ นี่แหละค่ะเป็นใบกิจกรรมวันนี้ของนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ สามารถจะเขียนให้เรียบร้อยและระบายสีให้สวยงามเหมือนตัวอย่างนะคะ เห็นเหมือนกันหรือยังคะปลายทางเขียนเองนะลูกปลายทางเขียนแผนผังโรงเรียนของตนเองนะคะแล้วก็ระบายสีเขียนคร่าวๆลูกเท่าที่เราสามารถจะเขียนได้นะคะ คุณครูปลายทางก็สามารถจะแนะนำเพิ่มเติมให้ได้นะคะสำหรับโรงเรียนปลายทางนะคะไม่จำเป็นต้องมาเหมือนกับโรงเรียนวังไกลกังวลเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมให้เรียบร้อยส่งคราวหน้าขอให้เป็นการบ้านก็แล้วกันนะคะคราวหน้าเราจะมาทบทวนเรื่องแผนผังแล้วก็ในเรื่องของสภาพอากาศนะคะคราวหน้าเราจะเรียนเรื่องสภาพอากาศต่อนะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ